อะไรครับเนี่ยพระเอกเนวิเกเตอร์ทัวร์ลง <laughs> นะพระเอกนะอันธพาลครองเมืองนะครับอะไรจะจุดไฟแสงสว่างแสงเทียนอะไรไม่เข้าใจแอดมินไม่เข้าใจความหมายจริงๆฮะที่เขาบอกว่าอะไรเนี่ยนะวันนี้เราจะมีแสงสว่างแสงเทียนอะไรของเขาก็ไม่รู้ <laughs> ติ๊กพี่ติ๊กนะครับพี่แกก็เป็นพวกอันนี้แหละ นะไม่รู้สีไหนนะฮะ แต่อาจจะออกทางสีส้มๆหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับปรากฏทัวร์ลงพี่ติ๊ก จะตกเสียแสง <laughs> นะจะไปจุดทำไมครับตอนนี้ นะ เขานี้เขาปองดองกันแล้วไม่ต้องจุดเทียนจุดไฟจุดแสงสว่างอะไรกันหรอก นะพอพระเอกพิเทพระเอกลิเกเนี่ยนะฮะวันๆนะ <coughs> เอ้ย เมื่อกี้ลูกมาเคาะห้องประตู <laughs> นะ อ่ะนั่นแหละครับ อย่างพิธาเนี่ยนะไม่ต้องจุดแสงสว่างอะไรหรอกครับตัวเนี้ย นะไปจุดไฟเล่นลิเกดีนะ <laughs> มีอะไรนะคนแซวบอกว่า น่าจะไปเป็นพรีเซนเตอร์น้ำมันทิพย์ เพราะว่าเป็นนายกทิพย์ <laughs> นะฮะ ไปเป็นพระเอกลิเกดีกว่า นะเหมาะแล้วครับที่จะไป เป็นฝ่ายค้านเป็นอะไรไปก็ไปเป็นไปเถอะนะเพราะว่าวันๆเนี่ยนะครับเดินสายแห่รถแห่อย่างนั้นแหละเมื่อไหร่ผมจะเป็นนายกสักเทียนึง <laughs> นะเขาบอกว่าเขาจะรออีก10 ปีเลยนะพิธาเนี่ย เขาบอกว่า10 ปีแก้แค้นยังไม่สาย นะ โอ้ยอีก10 ปีนี่ก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกนะครับ นะเผลอๆได้ยุบไป3 รอบอะพรรคอนาคต มั่วซั่วเนี่ย พรรคอนาคตพรรคก้าวไกลเนี่ยนะ สงสัยต้องไปตั้งชื่อใหม่ละเป็นพรรค ก้าวพลาดนะเป็นพรรคก้าวสะดุดล้ม นะพรรคก้าวถอยหลังอะไรอย่างเงี้ย ฝ่ายค้านก็เป็นฝ่ายค้านที่เป็นแบบ นะไปขุดสิไปหาขุดสิ มีแผลตั้งเยอะแยะเศรษฐาน่ะ นะครับแผลเยอะเลยไปขุดให้มันได้ ตอนลุงตู่อยู่ไม่เห็นจะขุดอะไรลุงตู่ได้สักกันนิดกันนิดเลย นะ ใช่ไหม ตอนลุงตู่อยู่อะนะครับอยู่แบบสบายบืออะนะ มีฝ่ายค้านแบบนี้คุณภาพแบบนี้ ฝ่ายค้านต้องดูตัวอย่างนี่ต้องดูตัวอย่างหมอวรงค์นี่ นะครับขุดจนยิ่งลักษณ์ หนีต่างประเทศคิดดูสินะขุดจำนำข้าวอ่ะต้องขุดอย่างนั้น ถ้าอยากเป็นฝ่ายค้านคุณภาพต้องดูหมอวรงค์ เนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวรอเนี่ยรอก้าวไกลยุบก่อนยุบโดนยุบพรรคก่อนเดี๋ยวหมอวรงค์จะได้ หนึ่งเสียง เนี่ยเดี๋ยวหมอวรงค์จะเป็นฝ่ายค้านโชว์ให้ดู นะครับเดี๋ยวจะขุดให้หมดอ่ะตอนนี้แกก็ออกมาคัดค้านใน แก้กฎหมายแก้รัฐธรรมนูญอยู่เนี่ยเห็นไหม นะครับมีคนเดียวคัดค้านอยู่คนเดียวนี่มีไทยภักดีคัดค้านอยู่คนเดียวเนี่ย นะไม่มีใครคัดค้านด้วยเลยเห็นไหม เนี่ยเขาเรียกว่าฝ่ายค้านคุณภาพถึงต้องอย่างนี้ นะครับไม่ใช่ว่าค้านรถแห่เดินรถแห่แล้วก็ค้านค้านค้านไม่รู้ อะไรก็ไม่รู้วันๆก็แซะแต่สถาบันไอ้เลย ไอ้รัชนกเนี่ย นะครับมันไม่มีอะไรสร้างสรรค์เสียดายภาษีจริงๆเลย นะคนบางบอนเลือกมาได้ไงเลือกมาได้ไงถามจริงๆเถอะ ลองไปถามคนบางบอนนี่เลือกอีกทีจะเอาไหม จะเอาใครระหว่าง ป๋าวันกับไอ้เนี่ยจะเอาใครถามจริงๆเถอะ
มีปุ่มกด thank you แล้วนะครับ อย่าลืมถ้าคุณชอบคลิปของมอเตอร์ไซค์อินดี้ กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
และสำหรับใครที่อยากจะโอนตรงก็ สแกนที่ QR code นี้ได้เลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กันด้วยนะครับ